อื้อหือ คำนี้ใหญ่แห้งครับ
เนี่ยแล้วเนี่ย เอาเป็นยังจังได้กำไร ไปเลย ไปเด้อ โอ้ เออเยี่ย
เส้นข้าวปุ้นกันนึบดีขนาดครับพี่น้องเมื่อนี้ ได้ใจแล้วครับ อือหือ
ใช่อ่าง ยังก็ ไม่ได้บอกเรา ว่า เราเรา เนี่ยงาม รอเอามาดู งานอี ที่เรายังว่ากันแดงๆวะ เมื่อกี้เนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องว่าพอผมครับบาวีผมอยู่กับช่องบาวีฟรีสไตล์ครับพี่น้องมาครับวันนี้ <coughs> อยากตำซั่วพี่น้อง ตำซั่วมื้อนี้หัวหอยครับเบิ่งโอ้ย โจโกครับใส่กับ เส้นข้าวปุ้นครับพี่น้อง มี ครบเครื่องเลยครับหอยหน้ามื้อนี้หอยหน้า หอยจูบครับแบบคักๆเลยนะพี่น้อง เอามาฝากพี่ตอนน้องแสบๆยุบกับผักบุ้งหน้าแบบ ใหม่ๆแสบๆมามา ลองเบิ่ง อืม เป็นแนวอะไร
ทางคืนโทรศัพท์ก็ตก
อืมเส้นข้าวปุ้นยืดๆ
ให้ดีมนั่นน่ะ ก็มาให้ดีม เออพี่ดีมมันเสียน
อืม
โอ้ยส่งที่บริย่างเหรอ โอ้เจ็บซ้ำโอ้ย
มามา
เนี่ยว่า
อืมอืม ละมุน
เดี๋ยวแม่เอาเดี๋ยวแม่เอา โอ้เสียใจได้ร่อยหนึ่ง ว่าได้กินแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่ได้กิน
อืม
อันยามันแม่เย็นให้แม่แม่ว่าตัว เออใส่ตัวสีแดง สีแดงไหนล่ะท่าให้เบิร์ด แม่ก็เบอร์อยู่แล้ว มาล่ะ อ่อนมา สั้นเด็ดๆนะ อันนี้ก็เป็น
หอยมีแต่แบบคักๆเลยครับ เต็มบ่วงเลยเนาะ
เอามาเอาเลยมาที จ้า
อืม
เยอะ จ้าเสียว่าย่านแล้วเนาะย่านไม่ใช่ จ้าหัวอยู่ หัวหัวเนี่ย ย่านตาบอด เยี่ยมเยี่ยม
คำนี้ใหญ่แห้งครับ
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ย เอาเป็นยังเอาจังได้กำไร ไปเลย ว้าย เพลงนี้ เพลงนี้ โอ้ เออเยี่ย
เส้นกระปุ้นกันนึบดีขนาดครับพี่น้องเมื่อนี้ ได้ใจเลยครับ อือหือ
ใช่อ่าง ยังก็ ไม่บอกเรา ว่า รอเรา เนี่ยงาม ก็รอหามันรู้ ขนาดนี้ ที่เราอย่างว่าคันแดงๆวะ ว่าเมื่อกี้เนาะ อร่อยเด้ มันในดู ก็ปัจจุบัน โอ้ พอสิว่าโอ้ น้องอ้ายเลยนะคนเดินไปกัน
ปาดพี่น้อง จะคำน้ำเนาะ ถือว่าแสบๆ
ก็ได้ก่อน
อืม อะไรใครหย่อยครับเผ็ด อืม
มาเพื่ออะไรของกองไม่มีจ้ะ
เผ็ดแสบคักขนาดครับพี่น้องมื้อนี้ ถือว่าตำหัวหอยใส่ ข้าวปุ้นนะครับ กินกับผักบุ้งแบบสดๆใหม่ๆเลย ถือว่าเอามาฝากพี่ตอนน้องนะนะสุดท้ายก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อฝากช่องบ่าววีฟรีสไตล์ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนำแน่พอกันคลิปนะครับ สวัสดีครับ